สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากินส้มตำกุ้งสดจ้าใส่ปูม้านำพี่น้องจ้านี่มึง เห็นบ่กุ้งตะไคร้ได้พี่น้องเด้อกุ้งขาวเฮาเนี่ยเป็นไส้ใหญ่จัมโบ้นะพี่น้องจ้าอิหล่าซื้อมาจากแมคโครเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปแซ่บไปนัวกันนะอิหล่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจากแบรนด์แอลโคเป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายเป็นผดเป็นผื่นบ่อยเป็นสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบนะคะ อิหล่าแนะนำเลยสบู่ชาโคและก็สบู่ธนาคารแพ็คคู่นี้ราคาเพียง160 บาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าตึงลิงช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปเด้อแนะนำจากพี่น้องจ้าหลายท่านเปิดใจลองใช้แล้วหน้าดีขึ้นหลายจ้ะมา แซ่บๆนำกัน มื้อนี้นี่จัดแบบว่า ถาดจานพูนใหญ่เลยพี่น้องล้นครก กุ้งฉ่ำมาก ผักบุ้งจ้ะ กุ้งกรอบมากจ้ะ อิหล่าเอาไปดองน้ำปลากวนก่อนเด้อพี่น้อง มันจะค่อยแซ่บหอม ผักบุ้ง ปูม้ากระสด แซ่บหลายจ้ะ บักหุ่งกรอบกรอบ โอ้ รับรู้ได้ทุกอรรถรสเลยจ้ะ ที่ปรุงลงไปเนี่ย นัวแฮงจ้ะ แซ่บสมใจอยากอยู่ ฟินแฮง ผักบุ้งไหม ขึ้นแซ่บดีจ้ะ แซ่บจ้ะ สบู่ที่หล่าใส่อ่ะ เพิ่นมีทั้งหมด4สูตรเด้อพี่น้องเด้อ ชาโค ธนาคา ดีท็อกซ์ แล้วก็ ช่วยลดสิวนะ ผู้ใดเป็นสิวนะ แพ็คคู่นี้เด้อ แล้วก็ มิกฟุต แล้วก็คอลลาเจน กะฝ้าริ้วรอยเด้อจ้ะพี่น้อง อีหล่านี่ใส่ทุกสูตรจ้ะ แต่ละสูตรกะใส่ตามสถานการณ์ของผิวหน้าเจ้าของ ใส่ครีมกับแพ้พี่น้อง ไปคลินิก เมื่อ2เดือนก่อนไปคลินิก ไปเฮ็ดแบบว่าอยากแบบว่า วิ้งวิ้งวังวังหน้านะ กลับมาพี่น้อง ครีมของเขา ผื่นขึ้นเต็มหน้าเลยพี่น้อง กว่าสิยุบกันเนี่ย ต้องใส่ดีท็อกซ์ ใส่ทานาคาต่อเนื่องพี่น้อง ใส่หยังก็บ่ได้ กลับมาตายรังอยู่สบู่แบรนด์แอลโคอีกคือเก่า หน้าใส่ครีมบ่ได้เลย ใส่ได้แต่สบู่แบรนด์แอลโคแล้วก็ กันแดดไหมพี่น้อง งึดเจ้าของหลาย คนแพ้ง่าย สิเข้าใจดีจ้ะ เอาให้หมดพี่น้อง กินแซ่บกินนัวคักอีหลีพี่น้อง เมนูมักเมนูโปรดนะ กินเกือบทุกมื้อ เอาว่าได้เลย ส้มตำ ตำบักหุ่งนี่พี่น้องจ๋า น้ำปลารงปลาร้านะพี่น้อง แซ่บสะใจนะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สอบถามเข้ามานะคะ ว่าอีหล่าเนี่ย เป็นหยังคือแต่งหน้าติดนะพี่น้อง สังเกตเบิ่ง แต่งหน้าติดนะคะ ถามว่าเป็นคนผิวหน้าดีหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าอีหล่าบ่แม่นคนผิวหน้าดีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็จะมีปัญหาในเรื่องของเป็นสิวอะประจำนะพี่น้อง เพราะเป็นคนหน้ามันนะ แล้วก็เป็นคนที่มักเป็นสิวอุดตันนะ อีหล่าก็ใช้ บอกเลยว่าใช้อิหยังบ่รอดอีหลีพี่น้อง ฉันลองมาแล้วสำหรับตัวอีหล่านะ ไปคลินิกเฮ็ดมา ผื่นก็ขึ้นหน้า หมดไป 8,000 กว่าบาท ก็ต้องกลับมาตายรังสบู่แบรนด์แอลโค เพื่อรักษาผิวหน้าเจ้าของเด้อพี่น้องนะ ช่วยลดอาการอักเสบ ผดผื่น แพ้งงแพ้เหงื่อเจ้าของนะพี่น้องจ๋า ผดผื่นเป็นสิวหนอง สิวอุดตัน สิวอักเสบนะ แพ็คคู่นี้เด้อพี่น้อง สบู่ชาโคล แล้วก็สบู่ธนาคารเพียง 160 บาทเท่านั้น ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใช้แบบอีหล่าพากินเบิ่ง อีหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปเด้อ สำหรับคลิปนี้อีหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า